สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Patch Talk ครั้งหนึ่งนะครับ ในที่สุดฮะ หลังจากทีมงานห่างหายไปนานนะครับ วันนี้เขาได้ออกมาไลฟ์แล้ว และเป็นการเปิดเผยวันเวลาในการปล่อย patch ด้วยนะครับ บอกก่อนว่าผิดคาดมาก อ่ะ มานั่งฟังครับ เรื่องแรกคือ ฟังดีๆเลยนะ <laughs> ฟังดีๆนะ การอัปเดต 30 จะไม่มาในเดือนนี้นะครับ แม่เจ้า หักปากกาเซียนครับ หลายสำนักคิดว่าเขาจะมาเดือนนี้นี่แหละในครบรอบ 4 ปี แต่ไม่ใช่นะครับ การอัปเดต 30 ถูกยืดเวลาออกไปอีกแล้ว จนถึงเดือนกรกฎาคมนะครับโอ้ยคุณ <laughs> อีกเดือน 2 เดือนน่ะ เพราะงั้นนะครับ ใครที่รออัปเดต 30 อยู่ เดือนนี้ยังไม่มานะครับ เรื่องที่ 2 การอัปเดตระบบ Infestation แบบใหม่ จะไม่อยู่ในอัปเดต 30 นะครับ แต่จะเป็นการอัปเดต 31 แทน สิ่งที่เพื่อนๆนะครับ จะได้เล่นก่อนก็คือระบบเล่นได้แบบไม่รู้จบนะครับ ที่เราสามารถรับตัวละครที่เคยเล่นจบไปแล้วมาเข้าร่วมบ้านก็ได้ หรือไม่ก็การย้ายแผนที่อะไรพวกนั้นนะครับ อันนี้คือจะมาก่อนนะ ดังนั้นถือว่าเคลียร์นะครับว่าการอัปเดตเนี่ยได้ถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนแล้วนะครับ เรื่องที่ 3 ในระหว่างเดือนพฤษภาคมเดือนนี้ เพื่อนๆจะได้รับ patch 29.2 นะครับ จะเป็นการออกมาแก้ไขบั๊กเล็กน้อยนะครับ อย่างเช่นบั๊กเสียงตัวละครไม่มี สุดท้ายครับ เพื่อนๆคนไหนที่เล่นบนแพลตฟอร์ม Steam สามารถเข้าเล่น beta ได้ก่อนเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ จะมีการอัปเดตระบบเล่นได้แบบไม่รู้จบเข้ามาก่อนใน beta นะครับ ย้ำนะใน beta เหมือนเดิม คนไหนที่เล่นเกมนี้เนี่ยบน Steam สามารถเข้าเล่นก่อนได้แค่แพลตฟอร์มเดียวเท่านั้นนะครับ Epic Game Microsoft Store PC Game Pass หรือ Xbox Console นะครับ เข้าไม่ได้เหมือนเดิมนะ ส่วนวันปล่อย beta ครับยังไม่ทราบ แต่เดี๋ยวถ้ามาแล้วทางผมจะมาประกาศให้นะครับ โอเคนะ นี่คือทั้งหมดของ Patch Talk ในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับทางผมขอตัวลาไปก่อนเหมือนเช่นเคย เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ